ASK เรียก TEEN
สวัสดีครับ ก็พบกับรายการ ASK เรียก TEEN
ใช่แล้วค่ะ
ก็เป็น อี พี แรกของพวกเราเลยจากทาง Focus Arena ผมอ๊อฟตีครับ
ส่วนนี้ปังปอนค่ะ
วันนี้เราอยู่กันที่ไหนครับน้องปอน
วันนี้นะคะเราอยู่ที่งาน Big Bang ค่ะ ซึ่งเป็นงานมหกรรมนะคะ เกี่ยวกับดิจิตอลค่ะ
ครับผมนอกจากจะเป็น Digital Big Bang แล้วก็คือจะมีงาน MPGL ด้วยก็คือการแข่งขันเกมนั่นเองเกม Dota ทู ครับหรือว่า Dota สอง มีเงินรางวัลประมาณ สามล้านบาทเลย
โอ้โหสามล้านสามล้านคือแบบไม่น่าจะมาเป็นพิธีกรแล้วแหละพี่เราทิ้งไปเราก็
ได้สามล้านขนาดวันนี้เราจะมีหนึ่ง topic ที่มาถามผู้คนที่มาเดินภายในเซ็นทรัลพลาซ่าหรือภายในงานวันนี้ให้เลือกระหว่างคนที่ชอบไปเที่ยวคนที่ชอบเล่นเกมคุณจะเลือกอันไหน
ถ้าเป็นพี่ออฟพี่ออฟจะเลือกไหนอะ
พี่จะเลือกเล่นเกมครับเล่นเกมมันอยู่กับที่ไง
หมายถึงว่าแฟนเราอะก็ยังอยู่กับเราอยู่
คือเราอาจจะรู้ว่าเขาเล่นเกมอ่ะเล่นเกมอยู่ที่บ้านแต่ว่าถ้าไปเที่ยวไปเที่ยวมันไปได้หลายที่ไงงงไหม
งง
ถ้าเป็นน้องมังกรล่ะ
เลือกติดเกมอย่างน้อยก็ไม่ไปติดสาวคนอื่น เหตุผลถ้าไปเที่ยวใช่ไหมพี่เขาก็ต้องไปเจอแบบสาวนู่นนี่นั่นแต่ว่าเกมมันก็อยู่แค่ในเกมไงตอนในเกมก็มีไม่เป็นไรค่ะเราจะนั่งคุมข้างๆไงพี่ งั้นเดี๋ยวเราไปตามหาผู้โชคดีของเรากันเลยดีกว่านะพี่ว่าใครจะได้มาตอบคำถามเรากัน
ไปกันเลย
สมมุตินะคะว่าถ้ามีแฟนเนี่ยจะเลือกแฟนที่ติดเกมหรือแฟนที่ติดเที่ยว
เลือกแฟนติดเอ้าติดเที่ยวครับก็ความบันเทิงครับหลายๆที่อย่างเงี้ย
หลายๆที่
ไปเที่ยวหลายๆสถานที่
ใช่ครับ
เอาแฟนติดเกมค่ะอย่างน้อยเขาก็ยังอยู่กับเราค่ะถ้าไปเที่ยวมันก็ไม่รู้ว่าไปไหนอย่างเงี้ยแต่ถ้าติดเกมเขาก็ยังอยู่เราก็อยู่เป็นเพื่อนเขาได้
แต่คนติดเกมโทรศัพท์ก็ไม่รับนะฉันก็ไม่ตอบนะ
ที่จริงเราก็ไม่เป็นคนที่เล่นโทรศัพท์บ่อยเหมือนกันไม่คุยก็ไม่เป็นไร
เน้นอยู่ด้วยกันมากกว่าเหรอ
มีมีติดติดอะไรบ้างนะฮะ
ติดเกมติดเที่ยว
ติดอย่างอื่นได้ด้วยไหมครับ
ติดอย่างอื่นก็ตามมา
อ๋อก็เลือกติดเกมมากกว่าผมไม่ค่อยชอบออกไปเที่ยวเท่าไหร่ไม่ค่อยครับเพราะเงินเงินไม่ค่อยมี
แล้วเล่นเกมนี่
เล่นเกมก็สนุกมันได้ความสนุกด้วยใช่ครับเล่นกับแฟน
ติดอย่างอื่น
เออก็แบบจริงชอบกินด้วยครับชอบทานอาหารชอบกินของอร่อยๆชอบกินหอยไงติดหอยใช่ครับชอบซีฟู้ดซีฟู้ด
เลือกติดเกมมากเป็นคนชอบเล่นเกมเหมือนกันนะก็เลยชอบแบบเวลามีแฟนก็อยากเล่นเกมกับแฟนอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าแฟนติดเที่ยวนี่คือ
เลิกเลยครับผมรอเล่นผมรอเล่นก็ก็ก็
ขาดมาก
ก็ต้องก็ต้องเข้าใจ
น่าจะติดเกมนะครับอย่างน้อยก็แบบได้อยู่ห้องด้วยกันแบบไปเที่ยวแล้วแบบเจอผู้ชายคนอื่นอะไรเงี้ยขี้หึงครับขี้หึง
ได้เข้าไปดูงานหรือยังคะว่ามีอะไรบ้าง
เข้าไปแล้วค่ะ
เป็นไงบ้างคะได้ของแถมได้อะไรกลับมาไหมไม่ได้
รอจังหวะอยู่รอจังหวะ
มีแฟนกันหรือยัง
เป็นแฟนกัน
เราจะไม่สร้างความไฟไหม้ให้เขาใช่ไหม
จะให้เลือกระหว่างแฟนติดเกมกับแฟนติดเที่ยว
ติดเกมอ่ะจะได้เล่นเกมด้วยกันไปเลยหัวร้อนไปด้วยกันทั้งคู่
ปกติได้เล่นเกมไหม
ไม่ได้เล่นครับนานๆที
ฝ่ายหญิงบ้างค่ะ
ติดเกมเหมือนกันค่ะเพราะว่าก็เป็นคนเล่นเกมอยู่แล้วแล้วแฟนก็เล่นเกมด้วยไปเที่ยวอ่ะออกไปข้างนอกใช่ไหมบางทีเขาก็ไปกับกลุ่มเพื่อนผู้ชายเขาอะเราก็ไม่ค่อยได้ไปด้วยเขามีเวลาของเขาอย่างเงี้ยบางทีแต่ถ้าติดเกมก็เล่นด้วยกันไปเลยอยู่ด้วยกันไปเลย
เวลาเล่นเกมเนี่ยเคยมีหัวร้อนใส่กันบ้างไหม
ยังยังหัวร้อนไม่ได้เลย
คือโดนในเกมตก
โอ้โดนนอกเกม
แฟนที่ติดเกมกับแฟนที่ติดเที่ยวพี่จะเลือกอะไร
มันติดทั้งสองอย่างเลยอะ เอาเป็นว่าติดอะไรก็ได้แต่แบบขอให้ติดเราด้วย
ติดเที่ยวค่ะเพราะว่าจะได้ไปเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างงี้ไงเป็นคนชอบเที่ยวเที่ยวเหมือนกันเขาก็เที่ยวอะไรอย่างงี้ก็ไปด้วยกันได้ไม่บ่อย
ไม่บ่อยแต่หลังมอพี่เจอหนูในทุกคืนเลยค่ะ
เพราะว่าเขาก็ยังอยู่ในสายตาเราก็เล่นเกมเสร็จก็มาเล่นเราต่อ
ติดเกมนะเพราะว่าผมเป็นคนเล่นเกมมีแฟนติดเกมก็จะได้เล่นด้วยกัน
ผมเอาติดเกมดีกว่าเล่นเล่นเสร็จเล่นเสร็จเหนื่อยก็แบบนอนด้วยกันเลยอะไรเงี้ยครับ
ใช่เหรอ
นอนนอนหลับนอนนอนหลับครับนอนอย่างเดียว
ติดเกมมันก็ยังแบบรู้ว่าเขาไปไหนอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ไปไปที่อื่นอยู่แล้ว
ร้านเกม
ใช่อยู่กับเพื่อนเขาอะไรเงี้ยเราก็อาจจะแบบไปตามได้อะไรเงี้ยน่าจะสบายใจกว่า
ติดเกมเหมือนกันก็เล่นเกมเหมือนกัน ก็ดีกว่าไปเที่ยวถ้าอย่างน้อยเราเล่นเกมเนี่ยเราเข้าไปเช็คในเกมได้เออเล่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
โปรโมทได้นะ
ธุรกิจส่วนตัวขายขนมติดตามได้นะเพจก็คือ ไอ จี ค่ะฟอฟ้า F O N G F H A
ผมเลือกแฟนติดเกมฮะก็ติดแต่เกมไงไม่ได้ไปติดคนอื่น
เลือกแฟนติดเที่ยวดีกว่า
เที่ยว
ก็ถ้าเขาอยากไปเที่ยวก็ปล่อยเขาเที่ยวเลยเราก็อยู่กับเพื่อนเราเลยไม่ได้ติดแฟนแล้วกัน
แล้วสมมติถ้าไปเที่ยวแล้วแฟนแบบไปเที่ยวกับใครอย่างเงี้ยออกไปไม่ได้อยู่กับเรา
ครับอ๋อพอดีแฟนผมมา เที่ยวที่อะไรที่เขาไปเที่ยวแล้วรถชนตาย
คืนไหม
เย็นนี้ก็ได้ เย็นนี้กลับไป
เลือกเที่ยวแล้วกันค่ะ
เที่ยว
เพราะว่าจะไปด้วยไปฟังเพลงเฉยๆค่ะ
ฟังเพลงกินน้ำเปล่าอย่างนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
ขอไปเลือกแฟนที่ติดเกมแล้วกันค่ะจะได้ไม่ต้องห่วงเขาตอนที่เขาไปเที่ยว
แฟนเที่ยวนะหนูเป็นคนชอบเที่ยวมากแล้วผู้ชายที่แบบปล่อยปล่อยเราแล้วก็ไปเที่ยวกับเราไปกินเหล้ากับเราค่ะเวลาเราเมาแล้วอ้วกจะได้อ้วกใส่มันนะคะ
ติดเกมติดเกมเหมือนกันแต่อยากให้ยังไงดีอะให้เขาติดเรามากกว่า เราก็ต้องแบบว่าทำให้เขาติดให้ได้
อยากมีแฟนติดเกมมากกว่าครับผมขี้เกียจตามร้านเหล้าครับผมลำบาก
ส่วนตัวอยากมีแฟนติดเกมถ้าเราไปมีแฟนเที่ยวใช่ไหมมันก็มีโอกาสนอกใจเรา
ลำบาก
เราก็ชอบเล่นเกมอยู่แล้วก็ติดเกมไปด้วยกันติดกันไปต้องติดกันตัวติดกัน
ให้เลือกก็เลือกติดเกมเพราะว่าร้านเหล้าอ่ะมันมีแต่เสียกับเสีย เสียตังค์
จริง
ถ้าเล่นเกมอ่ะหนึ่งคืนใช่ป่ะบุฟเฟ่ก็อย่างมากก็หกสิบเก้าบาทถ้าไปร้านเหล้าล่ะหกสิบเก้าบาทได้แค่มิกเซอร์สองขวดกินแค่ห้านาทีหมดมันไม่คุ้มถ้าเรากินเหล้าแน่นอนว่าตามมาคือเมาเมาแล้วก็อุบัติเหตุอ่าอุบัติเหตุถ้า
ลำบาก
เราเล่นเกมอยู่กับตัวเองดูแลตัวเองดีกว่า
ก็ต้องแฟนติดเกมสิคะ ติดเกมดีกว่ายังอยู่บ้าน
อันนี้ก็เหมือนพี่เขาเลยค่ะปกติอย่างเราอ่ะคนเล่นเกมกันอยู่แล้วไม่เที่ยวก็เลยคิดว่าถ้าติดเกมก็มีอันที่เราเล่นด้วยกันได้อะไรเงี้ย
แล้วเล่นเกมนี้เล่นแนวไหนอะ
เกมประจำก็จะเล่นเป็น Overwatch อะค่ะ
เล่นพงเมลเจียค่ะที่เป็น MOBA นะคะ
เปิดมาได้ไหม
ก็มิววิวหกสองนะคะ ไอ จี
อันนี้เอาเป็น Facebook นะคะ แอล เอ เค ค่ะแสงรุ่ง
เจ้าเอิร์ธครับเจ้าเอิร์ธ
ค่ะ ไอ จี นะคะ Wing Wing is not your bae ค่ะ
อ่า ไอ จี C H T underscore M O S ครับ
พีย่าแต่ว่าเป็น P P E A Y A H S
มามาเชเต้ครับมาเชเต้
Facebook คเนศครับภาษาไทยคเนศบุรจันทร์โสดครับโสด
Facebook นะคะ นิกกัญญาพัฒน์ค่ะ ภาษาอังกฤษเลย
อินสตาแกรมจอมโจ๊กค่ะ
Facebook นะคะชดาทิพย์ค่ะ โพธิสว่างค่ะ
ไอ จี ก็ตุ้ยนุ้ยฟันนี่ค่ะ ไอ จี ก็โมเม underscore b s y m ค่ะ
ไอ จี ป่วยทลายซิง
Facebook ชื่อน็อตนี่ตัวจริงเรื่องปิ้งย่าง
Facebook นะครับผมบายบายสามทีแล้วเว้นวรรคแล้วไมล์ตามหลังครับผม
Facebook นะคะ L A K S I K A I G T R E E M underscore ทู P นะคะ
ASK เรียก Teen
เอาล่ะครับผมเป็นไงกันบ้างก็ได้ฟังความคิดเห็นของหนุ่มๆสาวๆภายในงานในวันนี้นะก็น้องปังปอนไม่ทราบว่าน้องปังปอนรู้สึกยังไงบ้างฮะเย้ยน้องปังปอนหายไปไหนครับกูเล่นอะไรกูเนี่ยทีมงานนะน้องปังปอนไปไหนชี้แจงให้ฟังหน่อยว่าไง
ปังปอนโดนบูธอื่นดึงตัวแล้วพี่
ดึงตัวไปร่วมกิจกรรมกับบูธอื่น
ใช่ครับพี่
โอ้โห
ต้องปิดรายการคนเดียว
ไหนๆก็เข้ามาแล้วช่วยพี่ปิดรายการหน่อยอันนู้นน้องปังปอนอันเนี้ยน้องปังปอนนะ โอ้โหเจ้าจังหวะช็อตจริงๆขอบคุณสถานที่
สถานที่
จัดไป
ขอบคุณเซ็นทรัลพลาซ่าขอนแก่นนะครับอะไรต่อ
สถานที่ไง
แล้วก็งาน Big Bang Digital Thailand นะครับแล้วก็งาน เอ็ม พี จี แอล นั่นเองนะครับผม
ครับผมฝากรายการหน่อย
ก็อย่าลืมติดตามรายการของเรานะ Ask เรียก Teen นะครับผมทางเพจโฟกัสอารีนานะครับผม
ครับผมอย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยแล้วก็ Subscribe ในที่ YouTube Channel ฮะสวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ฮะบ๊ายบาย
ASK เรียก Teen